เฮ้ย ปากโบไปเลย
ไม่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 
อาบน้ำเสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนะ อาบน้ำเสร็จแล้วครับแม่
แม่
โอ้ลูกยังอาบน้ำไม่สะอาดนะใครอยากไปกับแม่อีกรอบหนึ่งบ้าง ผมครับกับลูกสมุนเป็ดย่าง ด่านแรกไปที่ด่านแปรงฟันแปรงแปรงแปรงเราลงแปรงฟันให้สะอาดแปรงขึ้นและแปรงลงตามแม่ไปเรื่อยๆ แล้วไปด่านเกาะที่สองเกาะนี้เป็นเกาะสบู่เกาะนี้เป็นเกาะสบู่ถูถูขึ้นลงถูถูขึ้นลงตั้งแต่หัวจนเท้า อ่ะไปด่านต่อไป ไปด่านต่อไปคือด่านแชมพู แชมพูสระผมแชมพูสระผม ครับครับครับ ด่านต่อไปก็คือด่านผ้าเช็ดตัวเกาะนุ่มแข็งแกร่งเกาะนุ่มแข็งแกร่ง บายลูกสมุนเป็ดย่างพรุ่งนี้ฉันจะพาแม่มาเล่นน้ำใหม่ฉันจะไปเป็นโจรหัวหน้าโจรสลัดเอง จบแล้ว พี่ไม่ว่า จบจบจบ ขอทักทุกรักก่อนนะคะ